สวัสดีครับ คุณกำลังประสบปัญหา ปวดข้อมือเวลาใช้เมาส์อยู่หรือไม่ <laughs> ผมเคยเมื่อก่อนเนี้ยก่อนที่มันจะมี iPad นะครับ จริงๆมันมี iPad มานานแล้วล่ะ แต่ว่าผมเพิ่งซื้อ iPad นะ ประมาณปี สองพันสิบแปด เนาะ ก็ก่อนหน้านั้นน่ะ เวลาทำงานนะ เราต้องใช้เมาส์อย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วมันปวดข้อมือมากเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยผมค่อนข้างโง่อะ <laughs> ก็คือเวลาเราใช้เมาส์อ่ะ เราไม่ควรไปวางกับพื้นโต๊ะอย่างนี้นะครับ พอเราวางมือกับพื้นโต๊ะอย่างเงี้ยแล้วขยับขยับขยับอย่างเงี้ย ไอ้ตรงข้อมือเราเนี่ย มันจะโดนพื้นโต๊ะใช่ไหมครับ แล้วมันก็จะทำให้เราปวดข้อมือนะครับ อย่างเพื่อนผมเนี่ย เขารับทำวิทยานิพนธ์นะ ต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนอะไรประมาณเนี้ย อืม เพราะว่าเขาเร่งอ่ะ อ่า ก็เลยต้องไปผ่าตรงข้อมือตรงนี้เลยนะ เพราะว่ามือเนี่ยอยู่กับพื้นโต๊ะตลอดเวลา แต่จริงๆแล้ววิธีการจับเมาส์ที่ถูกต้องนะครับ คุณต้องยกลอยนะครับ แต่คราวนี้เราจะยกลอยทั้งวันมันไม่ได้ใช่ไหม มันเมื่อยเนาะ อ่า ก็เมื่อก่อนผมก็มีประสบปัญหาเรื่องนี้มานานนะครับ จนในที่สุดก็มาเจอไอ้เนี่ยไอ้เมาส์เนี่ยเขาเรียก trackball นะครับ trackball นี่มีมานานแล้วนะครับ อย่าง Ergo เนี่ย เอ็ม ห้าเจ็ดห้า เนี่ยนะครับ มีมาเป็นสิบปีแล้วนะครับ ดังนั้นมันก็เลยใช้แบตเตอรี่ไม่เหมือนชาวบ้านนะครับ เนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่ เอ เอ เนาะ ซึ่งซึ่งก้อนมันใหญ่มากเลย เห็นไหมครับ อ่า แต่ว่ารุ่นที่ผมแนะนำนี่เป็นรุ่น S นะครับ ก็คือเป็น Silent Silent ก็คือ อันนี้เนี่ยผมให้ดู นี่ของเมาส์ทั่วไปนะครับ มันจะเป็นแบต เอ เอ อย่างนี้ ซึ่งมันเล็กกว่าเนาะ อันนี้ไม่ใช่แบตเตอรี่ alkaline ไม่แนะนำนะครับ ถ้าใช้เมาส์เนี่ย พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ควรเป็นแบตเตอรี่ alkaline นะครับ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมีปัญหาของมัน แต่ว่าปัญหาของมันคืองอกๆแงกๆนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็น่ารำคาญเฉยๆ ไม่ถึงกับเป็นปัญหาในการใช้งาน โอเค ก็ อ่า ก็เลยพอผมอะปวดข้อมืออย่างเงี้ย ก็เลยไปรู้จักไอ้ trackball เนี่ย ไอ้ trackball เนี่ยนะครับ เวลาเราใช้อ่ะ เราจะไม่ได้ควบคุมด้วยการโยกมือไปมาอย่างนี้นะ ทำให้เราปวดข้อมือน้อยลงนะครับ อ่า แล้วก็วิธีการบังคับเมาส์เนี่ย เราจะใช้ลูกบอลเนี่ย อ่า ในการบังคับทิศทางแทน ซึ่งตอนแรกผมบอกเลยนะครับ ยาก <laughs> สำหรับทุกคนนะยากหมดเลย แต่ว่ากว่าจะเป็นเนี่ยอาจจะเร็วช้าต่างกันนะครับ แล้วก็ไอ้ trackball เนี่ยมันมีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ อ่า ข้างในเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไรลูกปืนมั้ง น่าจะเรียกว่าลูกปืนแหละ ในการ ควบคุม ลูกบอล ไม่ใช่ลูกควบคุมการประคองลูกบอลนะครับ แล้วตรงนี้มันเป็น มันจะเป็นเซ็นเซอร์ มีจะมีเซ็นเซอร์เลเซอร์นะครับ มองไม่เห็นว่ะ อ่า มันจะมีเซ็นเซอร์เลเซอร์นะครับ ที่ตรวจจับการเคลื่อนไหวของลูกบอลเนี่ย แล้วก็ทำให้เราบังคับเมาส์เมาส์ได้ เนาะ ซึ่งไอตัวลูกปืนเนี่ยนะครับ ฝุ่นเข้าปุ๊บนะ โอ้โห หงุดหงิดนะใช้เวลาใช้งานหงุดหงิดมาก ดังนั้นเวลาทำความสะอาดนะครับสำหรับไอ เอ็ม เจ็ดห้าเจ็ด เนี่ย เราล้างมือให้สะอาดนะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้งเลยนะ อย่าให้มีน้ำติดมือนะครับ อ่า แล้วก็เอามือเขี่ยอย่างนี้ มันก็จะทำความสะอาดเอาฝุ่นออกหมดได้นะครับ อ่า เวลาเรารู้สึกใช้แล้วมันไม่ลื่นเท่าไหร่ก็ถอดบอล วิธีการถอดก็เอานิ้วจิ้ม รูตรงเนี้ย แล้วเดี๋ยวลูกบอลมันจะหลุดออกมาเองเนาะ อ่า วิธีการใช้งานของมันเนี่ยก็คือเนี่ยเราอยู่เงี้ย แล้วมือเราก็ประกบเขาลงไปตรงๆนี้เลยนะครับ ซึ่งไอ้อย่างเงี้ย มันไม่ดีอย่างหนึ่งนะครับ ไอ้เมาส์ ergonomic เนี่ย ทุกยี่ห้อเลยผมบอกเลยว่ามันไม่ดีนะครับ เพราะว่าเราต้องเอามือประกบเงี้ย แล้วทำไมรู้ไหมครับ พอมือประกบแนบชิดอย่างเงี้ยเหงื่อมันออกเพราะว่ามันร้อนนะครับ ดังนั้นถ้าใครไม่มีห้องแอร์เนี่ยไอ้เมาส์เหี้ยๆ <laughs> เออเมาส์อย่างเงี้ยอย่าไปใช้นะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ผมซื้อมาแล้ว <laughs> แล้วก็ไม่มีใครบอกนะครับ ก็เพราะห้องคงอยู่ห้องแอร์นั่นแหละนะ แต่ผมไม่ได้อยู่ห้องแอร์ไง อืม เวลาใช้นานๆเหงื่อออกนะครับ แต่ว่าอาการปวดข้อมือมันน้อยลง เพราะว่าเราจะจะวางวางเมาส์ไว้ตรงไหนก็ได้ จะมาวาง ทาบอก ใช้ยังได้เลยนะใช่ไหม ดังนั้น มันก็จะไม่ ไม่เป็นการ จำกัดการเคลื่อนไหวของมือนะครับ เสียอย่างเดียวก็คือมาซื้อตอนที่ไม่ได้ใช้แล้ว <laughs> แล้วก็รุ่นนี้มันจะเป็นรุ่นใหม่นะครับ ก็คือเป็นรุ่น S นะครับ S ก็คือเงียบ Silent นะครับ Silent ก็จะเงียบ แล้วข้อเสียของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่า มันไม่รองรับ โอ เอส รุ่นเก่าๆนะ อย่าง Windows เนี่ย ใช้ได้แค่ Windows สิบ สิบเอ็ด เท่านั้นนะ อืม ก็ต้องระวังด้วย แล้วก็ไอตัว ถ้าไม่ใช้บลูทูธอะ ใช้ อ่า ไวเลส เขาเรียก สองจุดห้า จี ป่ะ เออ ก็ มันจะมี dongle แถมมาให้ก็จริง แต่ว่าใช้กับ ยู เอส บี เอ ได้เท่านั้นนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะ ถ้า ถ้ามีช่อง ยู เอส บี เอ เนี่ย แนะนำให้ใช้นะครับ ดีกว่า ดีกว่าบลูทูธนะครับ เพราะว่าบางทีสัญญาณบลูทูธเนี่ย มันจะไปกวน พวกอุปกรณ์อย่างอื่น อย่างหูฟังอะไรประมาณนี้นะครับ อืม ก็เลยแนะนำให้ใช้ไอ้ตัวไวเลสอย่างนี้ดีกว่าเนาะ อืม มันแถมมาให้ด้วยแหละ แต่มันไม่มี ยู เอส บี ซี เท่านั้นเอง แล้วก็ไอ้ Silent เนี่ยคือเงียบจริงๆนะ อย่างเดี๋ยวผมจะกดให้ดู อันนี้เมาส์ธรรมดา ดังนี้ฮะ อันนี้คือเมาส์นี้ ไม่มีเสียงครับ ไม่มีเสียง แต่ว่าอันนี้จริงๆมันก็เป็นตอนแรกก็ไม่มีเสียงเหมือนกันนะ แต่พอใช้ไปนานๆสักประมาณครึ่งปีมีเสียงแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง ก็ไม่ confirm นะว่ายังไง เพราะว่าก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับ แต่ว่า อืม ก็เอามาแนะนำกันก็แล้วกันนะครับ สำหรับ เอ็ม ห้าเจ็ด ห้า เอส ก็แนะนำแค่นี้ครับ สวัสดีครับ